แล้ว
เฮ้ยคิดดีๆคิดดีๆ
เออกูคิดดีแล้วลูกโถแต่เขาถีบยอดหน้าเอาหรอก
บางทีเส้นทางเรา โอ้ยคิดดี
เอาละฮะตามคุณนะฮะตามคุณแล้วฮะ
โอ้ใจเย็นพี่
ตามคุณแล้วตามคุณแล้ว คุณอย่าเพิ่งเสียอาการสิคุณอย่าเพิ่งเสียอาการสิ
ครับ ที่ผมยังไม่เสียการใจเย็นนะ ใจผมใจเย็นอยู่ครับพี่
เปลี่ยนเป็นเสียตัวดีไหมคะ
Yeah, boy. เฮ้ยของมาแล้วไง
เฮ้ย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 ตอนนี้เลยได้ไหมครับเนี่ยโอ้จิตใจล้อมลึก
<laughs> ตอนนี้อะไรตอนนี้อะไรตอนนี้อะไร
คุณครูมาช่วยด้วย
โอ้ใช้ได้
หาทางรู้
ตอนเนี้ย
คุณครูมาช่วยด้วย
ไม่เสียตัวหมายถึงว่าเสียหมายถึงเสียอวตารให้กันไงแบบ
ช่วยด้วยค่ะ
โอ้
แลกอวตาร
อ่านี่ไง
กันไหมก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเสีย
เสียอาการ
เออ
ตัวกันไหม
เอ
อ๋อ
ออ่าเอ้ยนี่เขา
เออ
อ๋อ
ผมก็คิดอย่างนี้แต่แรกแหละผมก็กลัวว่าเขาจะเลยเถิดมาถูกทางแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ
คือ
ขอบคุณนะที่พูดขอบคุณนะ
1 2 3 4 5 6 7 8ไม่เล่น
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เขาเสียอาการแล้วตอนนี้เขาเสียอาการแล้ว <laughs> อาการเขากำลังเสียอยู่
ไม่เล่นไอ้คนที่อยู่ข้างในไข่ม้วนเนี่ยไม่เล่น
ยินดีด้วยนะคะ
เอ้ยพี่หมีเป็นตัวเอกผมเป็นตัวประกอบแล้วกันตอนนี้อ่ะเอาเลย
ครับครับพี่หมี อ๋ออ๋อ อ่ะครับครับครับพี่
ไปดูไหมฉากหลัง
เสียอาการสินะฮะเสียอาการอาการเสียเนี่ย ตั้งสติตั้งสติตั้งสติกัน
พี่หมีปล่อย พี่หมีปล่อยมุกดิพี่หมีปล่อยมุกดิ
อ๋อสติไปหมดแล้วอ๋อรู้สึกการอ๋ออยากเสียตัวแทนแล้วตอนนี้ไม่สนใจมันเสียตัวผมนะ
ตัวอวตาร
เฮ้ยน้องต้องการอะไร
อ๋อ
ใช่ไหม
แบบนี้เหรอครับพี่
จะดีเหรอคะ อืม
เฮ้ยเขาถามว่าดีด้วยว่าพี่ต้นไม้ ต้นเล่นอะไรแบบเนี้ยแล้วเสร็จแล้วภาพลักษณ์ของ
อย่าเพิ่งเสียอาการ
คุณครูมาดูสิ
กูอะ ภาพลักษณ์ของกูอะให้เขา
บางที
มองว่าแบบนี้
ถ้ารักไม่เหลือนะ
ภาพลักษณ์ไม่จำเป็นหรอกตอนนี้
ถ้าทำเสียงดังเขาตักเขาช็อกแน่นอนฮะทำเสียงดังนะคนนี้แล้วทำเสียงดังนะคนนี้เขาช็อก
โอเค จริงเหรอคะ
เหมือนเราเป็นตัวยุ
<laughs>